ในขณะนี้นะครับมีผู้ติดตามช่องเราแค่ 23% จาก 100% เท่านั้นถือได้ว่าเป็นตัวเลขที่น้อยมากๆนะครับก็ใครที่ดูอยู่นะครับฝากกด Subscribe เพื่อให้หลอดสีม่วงมันเพิ่มขึ้นและเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับหากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลยขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดกว่า 30% เลยนะครับบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอนรวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ
โอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบแล้วกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะมาทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2023 โซน mobile หรือว่าฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับในส่วนของคลิปนี้นะก็จะทำการพูดถึงสิ่งที่เข้ามาใหม่ในวันนี้ทุกคนหรือว่าวันจันทร์9โมงเช้านะครับแล้วก็มีการแจกทองฟรีกันด้วยนะผมรวมไปถึงการแจก eFootball Point แบบเยอะมากๆเลยครับผมก็มีการแจกฟรีเท่าไหร่กันบ้างหรือว่ามีการทำอีเวนต์ยังไงกันบ้างเรามาทำการรับชมในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมด้วยกันนะครับเรามาเริ่มรับชมกันเลยแล้วกันนะครับทุกคน เริ่มที่อย่างแรกครับผมสิ่งที่เราจะต้องเจอทุกวันคือในส่วนของ login bonus นะครับวันนี้ก็เจอกันทุกวันอยู่แล้วนะครับเพียงแค่ล็อกอินเข้าเกมครบ7วันครับทุกคนรับไป 60,000 GP แล้วก็50 eFootball Coin หรือว่า50ทองนี่นะครับ และต่อมาเป็นส่วนของ Special Login Bonus ก็ยังมีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับการล็อกอินเข้าเกมทุกวันรับไปวันละ10ทองทุกคนรวมทั้งสิ้นคือมีการแจกฟรีถึง280ทองเลยด้วยกันนะครับ และต่อมาเรามาดูในส่วนของแพ็คนักเตะกันบ้างแล้วกันครับผมก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าแพ็คนักเตะวันนี้ทุกคนมีเพิ่มเข้ามา1แพ็คด้วยกันนะครับก็คือแพ็คของ Club Selection eFootball Championship Volume 2 ครับทุกคน ผมเองก็ได้ทำการไล่เรียงไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับว่าจะมีมาทั้งหมด8สโมสรและก็รวมทั้งสิ้นคือมีมาทั้งหมด16คนเลยด้วยกันนะครับ ก็เป็นแพ็คของ eFootball Championship Volume 2นะทุกคนมีมาทั้งหมด16คนเลยด้วยกันนะครับจากการผสมผสานระหว่าง8สโมสรนะทุกคน ก็มีมาตามนี้เลยนะครับนำทัพโดยคาเซมิโร่ทุกคนยวนคุนเด้นะครับ บาเรล่าทุกคนกอริสกานะครับกาเบรียลเชซุสครับทุกคน แซดกานาบี้นะครับซินเซนโกเปยิกินี่ลุคชอราฟินยาเบนนาเซอร์ทุกคนโฟฟาน่านะครับ และต่อด้วยในส่วนของเรบิกครับทุกคนเบลลตินะครับบูฮันดาโนวิกและปิดท้ายด้วยเอมโบโลนะครับอันนี้คือ16นักเตะของแพ็ค Volume 2ครับผมก็เล็งใครไว้บ้างหรือเปิดได้ใครกันแล้วบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับแพ็คนี้ทุกคนเปิดได้ไม่จำกัดนะครับผมใครอยากเหมาก็สามารถเหมาได้เลยนะครับก็ถ้าเหมาก็คือ16คนคนละ100ทองรวมทั้งสิ้นคือ 1,600 ทองนี่นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับแพ็คนักเตะที่ถูกเพิ่มเข้ามาในวันนี้นะครับย้ำนะครับว่าอยากได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับคอมเมนต์คนไหนก็ขอให้เปิดได้คนนั้นแล้วกันนะครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของอีเวนต์กันบ้างแล้วกันนะทุกคนก็อีเวนต์นะครับถูกเพิ่มมาทั้งหมด3อีเวนต์เลยด้วยกันนะครับมีการแจกฟรีทั้งทองนะทุกคน GP และก็ eFootball Point นะครับ เริ่มที่อีเวนต์แรกเป็นการแจกฟรี 60,000 GP ทุกคนสำหรับอีเวนต์ของทัวร์อีเวนต์ลีกา BBVA MX นะครับอันนี้มีการแจกฟรีรางวัลสูงสุดก็คือ 60,000 GP ด้วยกันนะทุกคน ต่อมาอีเวนต์ที่ 2 ก็คือเป็นการแจกฟรี 50 ทองหรือว่า 50 eFootball Coin นะครับเป็น Challenge Event ของลีกา BBVA MX นะครับแจกฟรีเพิ่มเติมก็คือ 50 ทองหรือว่า 50 eFootball Coin นะครับ รวมจากการล็อกอินอีก 50 ทองก็คือมีการแจกฟรีถึง 100 ทองเลยด้วยกันนะครับสำหรับ อีเวนต์การแจกฟรีและก็การล็อกอินเข้าเกมนั่นเองครับและต่อมาอีกหนึ่งอีเวนต์ก็คืออีเวนต์ของ Challenge Event รอบที่ 3 ทุกคนหรือว่า eFootball Championship Open รอบที่ 3 นะครับมีการแจกฟรีในส่วนของ eFootball Point เยอะแยะมากมายเลยครับรวมทั้งสิ้นคือมีการแจกฟรีถึง 4,000 eFootball Point เลยด้วยกันนะครับ ก็คือ Challenge Event ของรอบที่ 3 คนหรือว่าราว3ด้วยผมก็ทำยังไงบ้างหรือว่ามีอีเวนต์ยังไงบ้างเรามาทำการรับชมกันเลยแล้วกันนะครับ ก็มาดูในส่วนของรายละเอียดก่อนแล้วกันทุกคนก็มีมาทั้งหมด 5 Challenge เลยด้วยกันนะทุกคน ก็ Challenge แรกนะครับยิงให้ได้ 1 ประตูทุกคน Challenge ที่ 2 ก็ ทำให้ได้ 3 แต้มนะครับ ต่อมา Challenge ที่ 3 คือทำให้ได้ 6 แต้มภายใน 5 แมตช์ครับทุกคนแล้วก็ Challenge ที่ 4 ทำให้ได้ 9 แต้มภายใน 5 แมตช์นะครับปิดท้ายด้วย Challenge ที่ 5 ก็คือทำให้ได้ 12 แต้มภายใน 5 แมตช์นะครับ อันนี้ก็คือรายละเอียดของแต่ละอีเวนต์ทุกคนหรือว่าภารกิจที่เราต้องทำในส่วนของแต่ละ Challenge เองนะครับ เรามาดูในส่วนของรายละเอียดของรางวัลกันบ้างกันทุกคนว่ามีการแจกฟรีเท่าไหร่กันบ้างนะครับสำหรับ Challenge Event เหล่านี้นะทุกคน เริ่มที่ Challenge แรกนะครับรับไป 500 eFootball Point ทุกคนก็คือยิงให้ได้ 1 ประตูรับไป 500 eFootball Point นะครับ ต่อมา Challenge ที่ 2 ก็คือทำให้ได้ 3 แต้มทุกคนรับไปอีก 500 eFootball Point นะครับ ต่อมาในส่วนของ Challenge ที่ 3ทุกคนก็ทำให้ได้ 6 แต้มนะครับรับไปอีก 500 eFootball Point นะผมแล้วก็ Challenge ที่ 4 ก็คือทำให้ได้ 9 แต้มนะครับปิดท้ายด้วย Challenge ที่ 5 คือทำให้ได้ 12 แต้มทุกคนก็รับฟรีทั้งหมด 2,500 eFootball Point เลยด้วยกันนะครับสำหรับ Challenge Event ของการแจกฟรี eFootball Point นะครับประมาณนี้คนแล้วก็เพิ่มเติมนะครับยังมีในส่วนของเนี่ยทุกคน Mission นะครับกดไปที่ Objective รูปเมสซี่นะทุกคน กดเข้ามาเลยนะครับสำหรับที่ Objective ที่เป็นรูปภาพของเมสซี่นะครับก็จะเจอกับภารกิจอีกหนึ่งอันครับก็คือนี่เลยครับผมเป็นรางวัล Objective นะครับก็มีการแจกฟรีเพิ่มเติมอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็กดเข้ามาดูทุกคนมีการแจกฟรีในส่วนของ eFootball Point เพิ่มเติมด้วยนะคนนี่เลยนะครับ เป็นการแจกฟรีอันแรกทุกคนรับไป 500 eFootball Point นะผมแล้วก็อันด้านล่างก็คือรับเพิ่มเติมอีก 1,000 eFootball Point นะครับ รวมทั้งสิ้นในการแจกฟรีตรงนี้นะผม 1,500 eFootball Point นะครับรวมกับเมื่อกี้ก็อีก 2,500 eFootball Point นะครับทุกคน รวมทั้งสิ้นคือมีการแจกฟรีทั้งหมดถึง 4,000 eFootball Point เลยด้วยกันนะผมก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ด้วยกันครับสำหรับสิ่งที่เข้ามาใหม่ในวันนี้นะครับมีเพิ่มเข้ามา1แพ็คทุกคนแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลง3อีเวนต์เลยด้วยกันนะครับก็ว่างๆอย่าลืมไปเคลียร์กันด้วยเลยกันนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยเลยกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันมาแล้วทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดกว่า 30% เลยนะครับ บอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ